ขอบคุณ25ซับสไคร์นนะครับเออนี่นเลยนะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามผมนะก็ที่ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะก็ว่างๆผมก็จะทำคลิปลงบ่อยๆนะก็โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับที่25ซับสไคร์นนะก็อย่าลืมตามบ่อยๆนะนะช่ว ทุกรลานน้องรูปนะก็ามาติดตามนะโถยอันนี้ผมพูดเล่นนะบาย